สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ จะเป็น TCM รุ่น SD25 นะคะ เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแขนจะยกสูงที่ 4.4 เมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะคะ 6 สูบ สนใจสอบถามนะคะได้ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะใครที่ต้องการยกแขนสูงๆนะคะ พวกคอกเกษตรอะไรพวกนี้นะคะ แขนจะยกอยู่ที่ 4.4 เมตรค่ะ บุ้งกี๋นะคะ ตักจะอยู่ประมาณคิวหนึ่งนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะ สนใจเข้ามาเทสสินค้าได้ที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ นี่นะ ฝั่งนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ